รายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานนะคะ รายการของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการรู้จักรักษาพลังงาน ใช้พลังงานทดแทนและเรื่องราวสาระดีๆที่คุณสามารถเข้าใจง่ายๆในเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ ตอนนี้นะคะโลกของเราได้สูญเสียพลังงานที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยไปค่อนข้างมากแล้ว ด้วยการใช้ของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวคุณผู้ชมเองล่ะคะ มีวิธีการประหยัดพลังงานอย่างไรบ้าง และใช้กระบวนการไหนมาช่วยลดพลังงานที่คุณมีอยู่ ให้ใช้ได้น้อยลง วันนี้เราอยากรู้เรื่องราวของคุณค่ะ
ครับผมก็ จะประหยัดพวก การขึ้นลิฟต์อะครับครับการขึ้นลิฟต์ก็คือ ถ้าขึ้นชั้นน้อยก็ขึ้นบันไดดีกว่าครับจะได้ออกกำลังกายด้วยแต่ถ้า สูงขึ้นไปอีกก็ควรขึ้นเป็นเป็นกลุ่มเป็นหมู่ใหญ่ๆอะครับมันจะได้ประหยัดพลังงานครับ
ก็เปิดแอร์ยี่สิบห้าองศาอะค่ะแล้วเวลาแบบขับนั่งรถอย่างเงี้ยขับรถถ้าแบบไปกันหลายๆคนก็ให้ใช้รถคันเดียวกันจะได้ประหยัดน้ำมันด้วยอะค่ะ
เวลาตอนนอนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะนอนแล้วค่อยเปิดแอร์คือไม่ไม่เปิดไว้ก่อนไม่ใช่ว่ากลับมาถึงหอแล้วเปิดแอร์เลยก็คือก่อนนอนแล้วค่อยเปิดแอร์เสร็จแล้วพอประมาณตีห้าจะรู้สึกตัวแล้วก็จะปิดแอร์ก่อน ตอนกลางวันอย่างเงี้ยจะไม่ไม่เปิดไฟจะใช้แบบว่าแสงแดดแสงธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงานดำรงชีวิตปกตินะคะ
คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงวิธีการประหยัดพลังงานของแต่ละท่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าจะมีวิธีที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้ฝ้ายมีโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการต้นกล้าพลังงาน ซึ่งเป็นโครงการในการประกวดโครงงานเยาวชนด้านพลังงาน หัวข้อที่ว่านวัตกรรมพลังงานเพื่อโลกสีเขียวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ หรือว่าโครงการ Energy Innovation for Green Growth นะคะ สองพันสิบสาม นี่เองค่ะ และก็ยังเป็นค่ายเยาวชนต้นกล้าพลังงานอีกด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะได้มอบหมายให้กับน้องๆที่ศึกษาอยู่ในชั้น ปวช และก็ชั้นมัธยมนะคะ เป็นผู้ร่วมโครงการค่ะ ด้วยการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่มีประโยชน์นะคะ เข้ามาประกวดในโครงการนี้ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เขาจัดเป็นปีที่ แปด แล้วนะคะ
การจัดโครงการต้นกล้าพลังงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งถือว่าจัดมาแล้วเป็นปีที่ แปด ปีนี้มีหัวข้อว่า นวัตกรรมพลังงานเพื่อโลกสีเขียว สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก Energy Innovation for Green Globe สองพันสิบสาม ในแต่ละภาคก็จะมีมหาวิทยาลัยต่างๆเข้าร่วมได้แก่ ภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ปีนี้มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าร่วมด้วย ส่วนภาคกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ส่วนภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ น้องๆคนไหนที่สนใจและมีความสามารถอย่ารอช้า รีบมาสมัครและส่งผลงานมาได้เลย
และช่วงหน้านะคะเราจะไปสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาที่ไปของโครงการนี้กันค่ะว่าเขาทำอย่างไรและเป็นมาอย่างไงบ้างค่ะ
พลังงานหมดก็หมดกัน
พลังงานกลับมาแล้ว
ใช้พลังงานทดแทนดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ก็ได้ทราบถึงแนวคิดเกี่ยวกับโครงการประหยัดพลังงานกันแล้วนะคะ ว่าอยากจะให้น้องๆทุกท่านนะคะสรรหากระบวนการประหยัดพลังงานมาร่วมประกวดกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะ จะมาไขข้อข้องใจถึงโครงการในครั้งนี้ว่าโครงการต้นกล้าพลังงานมีวิธีการดำเนินงานและก็วัตถุประสงค์อย่างไรค่ะ
ครับกระทรวงพลังงานนี่เริ่ม ต้นโครงการต้นกล้าพลังงานเริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะ โดยกระทรวงพลังงานมีแนวคิดที่จะสร้างเยาวชน ให้มีจิตสำนึก มีความตระหนักในเรื่องพลังงาน เพราะฉะนั้น กระทรวงพลังงานก็ดำเนินการ ในเรื่องนี้ให้สอดคล้องกับ แผนสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จริงๆแล้วเนี่ย โครงการต้นกล้าพลังงานเนี่ยสอดคล้องกับการศึกษาสมัยใหม่นะเขาเรียกว่า สเต็มศึกษา เป็นการ apply เอา science เอาคณิตศาสตร์เนี่ย มา apply แล้วมาใช้ พัฒนา สร้างนวัตกรรม ประดิษฐ์สิ่งผลิตต่างๆให้ สามารถมาใช้กับชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันได้หรือมีการ พัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดการลด การใช้พลังงานลดภาวะสิ่งแวดล้อมเอาผลงานเหล่านี้มาแสดงออกและประชาชนเนี่ยก็สามารถนำมาเรียนรู้ สิ่งเพียงสิ่งประดิษฐ์ของเยาวชนต่างๆเอาไปต่อยอดนำลงไปใช้จริงในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยเรา ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยในการที่จะให้ทุนสนับสนุนทุนการศึกษากับ เยาวชนกับครูนะฮะ ในการที่จะส่งเสริมให้ โรงเรียนต่างๆเนี่ยได้พัฒนาครูและนำองค์ความรู้เรื่องพลังงานไปสอนไป ไปเป็นแบบอย่าง ในการพัฒนาเยาวชนต่อไปได้จริงๆแล้วเนี่ยผลงาน ทุกผลงานเนี่ย หลายๆอันเนี่ยเอาไปแอพพลายใช้ในชีวิตประจำวันได้ บางโครงการเนี่ยเอาไปใช้ในชุมชน ในเรื่องพลังงานชุมชนได้ แล้วไปลดใช้พลังงานได้จริง หลายโครงการเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในลักษณะของหน่วยงานเนี่ยไปทำการค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมเช่นทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานก็นำเอาโครงการ ของที่เยาวชนได้ ได้นำเสนอเนี่ยไปศึกษาต่อยอดออกไป
โครงการต้นกล้าพลังงานเปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาและระดับอาชีวศึกษา น้องๆ คนไหนที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการรับสมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทาง Facebook ของโครงการต้นกล้าพลังงาน ซึ่งจะหมดเขตรับสมัครในวันที่ สิบหก กันยายนนี้
ก็ได้ทราบถึงที่มาที่ไปของโครงการต้นกล้าพลังงานกันไปแล้วนะคะ เชื่อว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาดูผลของโครงการนี้กันว่า น้องๆเยาวชนที่มาร่วมโครงการนี้เขาได้ประโยชน์อะไร แล้วก็เรียนรู้การประหยัดพลังงานยังไงบ้าง โดยวันนี้นะคะเราได้น้องๆคนเก่งถึงสองคนมาร่วมพูดคุยถึงพลังงานต่างๆ ที่เขาร่วมกันประหยัดและกิจกรรมที่เขาไปร่วมมาค่ะ ถามนิดนึงก่อนว่าทั้งสองคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ยังไงบ้างคะ อุ๊ยที่คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าถุงฟีบลงไปแล้ว
ครับแล้วพอเมื่ออากาศในถุงนี้หมด
ใช้พลังงานแต่พอดี ดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
เรา ให้ความสนใจต้นกล้าพลังงาน สืบเนื่องมาจากเราเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเราสนใจที่จะให้ เด็กนักเรียนที่มีความสนใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับ การที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเพราะว่าเวลาที่เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเรา พยายามที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบต่อของเทคโนโลยีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการที่โลกร้อนขึ้นเพราะอะไร พลังงานมีส่วนและมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ความสนใจก็คือใช้โอกาสนี้เนี่ยให้เกิดการเรียนรู้กับนักเรียนนักศึกษาที่จะมามีส่วนร่วมในมหาวิทยาลัยนะครับพยายาม ให้ความรู้นี้เกิดขึ้นกับคนที่ให้ความสนใจกับการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคนที่สนใจเรื่องการ เอา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างจริงจังก็หมายความว่าเขาจะต้องมี ความรู้ที่จะเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการใช้พลังงานลดน้อยลงสิ่งแวดล้อมดีขึ้น ก็หน้าที่ของ เราก็คือว่าทำยังไงให้สังคมดีขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ เยาวชนรุ่นใหม่ก็คือช่วยกัน รณรงค์ช่วยกัน ให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันและกันนะครับการที่เราเอาเทคโนโลยีมาใช้ทำให้ สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นเนี่ยมันทำได้นะครับแล้วก็ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจว่าอะไรทำให้โลกร้อนเราต้องเข้าใจว่า Greenhouse Gas มาจากไหนทำยังไงให้ลดการใช้ Greenhouse Gas ลงเราต้องเข้าใจว่า ทุกครั้งที่เราทำอะไรเนี่ย มันสามารถจะทำให้ดีขึ้นได้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นและทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยตอบทั้งสี่มิตินะครับก็อยากให้เยาวชนได้ได้เข้าใจเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็ได้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาช่วยกันสร้างให้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสามารถจะตอบทั้งสี่ด้านไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น
โครงการของต้นกล้าพลังงานของกระทรวงพลังงานนั้นถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ออกไปให้เยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศได้มีโอกาสนะฮะได้รับเอาความรู้และเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะโครงการประกวดผลงานทางด้านพลังงานจึงเป็นโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งมหาลัยขอนแก่นก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับโครงการนี้ในขณะเดียวกันทางคณะเองก็อาจจะพิจารณาหาทุนการศึกษาสนับสนุนให้กับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลและก็ชนะเลิศการประกวดในการแข่งขันครั้งนี้นะครับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการต้นกล้าพลังงานก็จะได้รับประโยชน์นะครับในการเอาองค์ความรู้ที่ได้ ไปประยุกต์ใช้นะครับใน ชุมชนของตัวเองในบ้านของตัวเองและก็เป็นการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนสามารถที่เอาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน
ในในการคัดเลือกเด็กนะฮะที่จะให้โอกาสได้เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเบื้องต้นเราก็ อย่างน้อยเอ่อเบื้องต้นเราก็จะให้เกียรติสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติงานชิ้นไหนที่มันดีเข้าตามากที่มีที่หลุดรอดไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะพิจารณานะฮะที่จะให้โอกาสได้เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับในเบื้องต้นที่เราที่เราทำได้ก็คือเราก็ให้ทุนการศึกษาสำหรับเด็กนะครับจากการที่เด็กเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษามีแววมีความสนใจด้านพลังงานเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เขาขาดตอนเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ทางมหาลัยสนับสนุนได้ก็คือเราก็จะให้โอกาสเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเราได้นะฮะโดยอาศัยส่วนหนึ่งก็ได้เงินสนับสนุนทุนการศึกษาส่วนหนึ่งจากกระทรวงส่วนหนึ่งก็จะต้องเป็น ทางเราก็จะพยายามจะหาช่องทางที่จะให้การสนับสนุนนะครับ เพราะเราเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วใน สังคมเราปัจจุบันเนี่ยเราขาดแคลนบุคลากรทางด้านนี้พอสมควรเหมือนกันฮะจากการประสบการณ์ตรงอย่างที่เคยเข้าไปสัมผัสในอุตสาหกรรมทั้งหลายแหละถึงเวลาเข้าจริงเนี่ยเราต้องการคนที่ให้ความสนใจด้านพลังงานที่จริงจังเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มตั้งแต่หาเด็กที่มีความสนใจเรื่องพลังงานตั้งแต่ เริ่มต้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตถ้าสมมติเรารับเขาเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะอยู่ในบรรยากาศของการที่ มีความตื่นตัวเรื่องการผลิตการใช้พลังงานนะครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่เราสนใจที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้นะครับในโอกาสที่เราสนใจที่จะมามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานนะฮะก็เป็นเรื่องที่เราพอจะทราบกันบ้างแล้วนะฮะว่าเป็นประเด็นที่ให้ ผู้คนให้ความสนใจมากขึ้นทุกวันนะฮะปัญหาพลังงานที่จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆถ้าเด็กๆน้องๆนักเรียนสนใจที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะต่อสู้กับวิกฤตนี้ได้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะเริ่มให้ความสนใจนะวันนี้ การที่เราเริ่มสนใจในเรื่องเหล่านี้นอกจากจะสร้างความตระหนักถึงเรื่องปัญหาพลังงานแล้วเนี่ยบางครั้งนี่ยังสร้างโอกาสที่จะให้เราได้เข้าศึกษาต่อในระดับ อุดมศึกษาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ความสนใจอย่างเงี้ยเบื้องต้นเนี่ยคุณสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณก็จะได้มีโอกาส ที่ได้รับการศึกษาเพิ่มเติมอย่างชัดเจนนะฮะไม่มีปัญหาว่า สนใจไปแล้ววันหนึ่งผมจะไปต่อยอดยังไงณวันนี้เรามีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนแล้วจากน้องผู้ทีมชนะปีที่แล้วนะฮะเขาสนใจเรื่องพลังงานวันนี้เขาก็มีช่องทางที่เขาจะเรียนต่อได้นะฮะมันจะไม่ไม่เป็นปัญหาที่บอกว่าสนใจแล้วพอถึงต้องเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บแล้วนี่ผมจะไปทำไงต่อวันนี้เรามีช่องทางให้คุณแล้วนะครับ
โครงการนี้มีกิจกรรมหลากหลายมากๆนะครับ จะทำให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ความรู้นะฮะนอกจากความรู้ทางด้านพลังงานแล้วนะครับ ยังได้เครือข่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะฮะทั้งคุณครูต่างโรงเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนต่างโรงเรียนที่มีความรู้ความสนใจทางด้านพลังงานเหมือนกับน้องๆที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
สถาบันวิจัยระบบพลังงานนะครับและ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่าน คณาจารย์นะครับจากสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับแล้วก็ นักศึกษานักเรียนนะครับที่มีความสนใจหรือมีโครงงานที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ย ให้เข้ามา ร่วม นะครับส่งประกวดผลงานในครั้งนี้แล้วก็มารับทราบข้อมูลความคืบหน้า ทางด้านพลังงานของประเทศนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันนะครับ
มุมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูน้องๆกันดีกว่าว่าทำอะไร และตอนนี้นะคะฟ้าจะพาทุกท่านมาร่วมพูดคุยกับคนเก่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกันนะคะว่าภายใต้โครงการดีๆทั้งสองท่านมีความรู้แล้วก็มีแนวคิดอย่างไรบ้างในการเป็นผู้ชนะเลิศกับโครงการนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิสูตรนิ่มนวลครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์บัววานครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาสิ่งแวดล้อมครับ
อ๋อทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปีหนึ่ง
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่
ตั้งแต่
มัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่
อ๋อ น้องๆเรียนมัธเอ่อมัธยมด้วยกันที่จังหวัดไหนคะ
จังหวัดตราดครับ
ตราดครับ
ถามนิดนึงก่อนว่าทั้งสองคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วมารู้จักโครงการดีๆแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ตอนตอนแรกนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ให้ลองมาทำโครงโครงงาน ก็ได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำโครงงานส่งประกวด ก็คือโครงการนี้เขาจะเป็นเกี่ยวกับใช้ ลดใช้พลังงานครับ แล้วก็เป็นพวกนวัตกรรมเพื่อโลกสีเขียวครับ
ค่ะแล้วเป็นเกียรติล่ะคะไปร่วมกับเพื่อนตอนไหนกับการเริ่มกิจกรรมดีๆแบบนี้คะ
โครงงานของต้นกล้าพลังงานเนี่ยครับ เป็นแบบ พอดีเข้ากับหัวข้อที่แบบพวกผมกำลังทำพอดี เกี่ยวกับการใช้แบบ
อื ม
ใช้ได้ง่ายใช้ได้จริง เราเลยตั้งทำเป็นเครื่องดูดอากาศ เพื่อให้อากาศไม่ให้ไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เพื่อให้อาหารมันเน่าบูดได้ง่ายครับ
ครับก็คือหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
เราต้องพลิกขวดที่มีน้ำอยู่ด้านล่างครับให้ขึ้นไปด้านบน
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้ครับ เราจะสังเกตว่าน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบปิดอยู่
ค่ะ ใช่
ก็คือเราต้องเปิดวาล์วตรงนี้ครับ เพื่อให้ถ่ายเทอากาศ
อืม
ถ่ายเทให้อากาศเข้าไปอยู่ด้านในนี้
ค่ะ
ครับ แล้วเราก็ เราเปิดเปิดวาล์ววาล์วให้น้ำไหลจากเนี่ยครับลงมา
ค่ะ
แต่น้ำก็จะไม่ไหลอีก เพราะว่ามันเป็นระบบปิดอยู่
อืม ค่ะ
เราก็ต้องเปิดไอ้ตัวนี้ครับ
อืม
เพื่อให้
ไปดูดอากาศภายในถุงพลาสติกวันนี้ครับ
เนี่ยครับ
นี่ไง อุ๊ยคุณผู้ชมดูนะคะ ว่าถุงฟีบลงไปแล้ว
ครับแล้วพอเมื่ออากาศในถุงนี้หมดน้ำก็จะหยุดไหลเสียงน้ำไม่มีแล้ว
น้ำก็จะหยุดเพราะว่ามันเป็นระบบปิด
อ๋อ
เพราะว่าเป็นระบบปิดเครื่องนี้นะครับอาศัยหลักการพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับก็คือเมื่อน้ำไหลจากขวดด้านบนลงสู่ขวดด้านล่างแล้วมันจะทำให้
ค่ะ
ปริมาตรภายในขวดเพิ่มขึ้นแต่ความดันลดลงครับ
อ
ครับแล้วก็
ืม
แล้วขวดขวดด้านบนนะครับมันเป็นระบบปิด
ค่ะ
เมื่อเรานำท่อเนี่ยครับไปต่อกับระบบปิดอื่นอันนี้คือระบบปิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
และระบบปิดนั้นมีอากาศอยู่มันก็จะดูดอากาศจากระบบปิด
เพื่อมาปิดตรงนี้
นั้นนะครับ เคลื่อนเคลื่อนที่เข้าสู่ระบบปิดของขวด
อ๋อ
จนจนกว่าอากาศของระบบปิดนี้จะเป็นสุญญากาศครับ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ คือหลักการง่ายๆ สมมติถุงนี้เรียบร้อยแล้วนำถุงต่อไปมาก็สามารถซีลได้เหมือนเดิมสามารถไล่อากาศให้เหลือแค่อาหารที่เราจะถนอมไว้ก็เท่านั้นเองเครื่องนี้ทำไมทำไมถึงมีแนวคิดทำไอ้เครื่องนี้ขึ้นมาทั้งๆที่มันน่าจะเป็นเครื่องวิทน้ำหรืออะไรสถานการณ์ณตอนนั้น
ครับ ใช่ครับ ก็คือช่วงนั้นมันเป็นแบบช่วงน้ำท่วมพอดีครับ
ค่ะ
ก็พวกผมก็เลยคิดเครื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนช่วงแรกอะก่อนที่จะทำโครงการนี้ครับพวกผมอะเป็นแบบมีโครงการอาสาเอาพวกสิ่งของอะไรครับไป
อืม ไปบริจาคใช่ไหมคะ
บริจาคครับขึ้นมาพวกตามจังหวัดที่น้ำท่วมครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เห็นผมก็แบบคิดว่าอาหารนะเขากินแต่อาหารแห้งอาหารที่แบบ
อืม
มีสารอาหารจริงๆอ่ะเขาก็เก็บไว้ได้แค่วันเดียวไฟฟ้าก็ไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ เออ
ผมก็เลยแบบคิดเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อรักษาอาหารได้นานขึ้นครับ
ทั้งสองท่านล่ะคะได้ร่วมโครงการดีๆแบบนี้แล้ว คิดว่าโครงการต้นกล้าพลังงานให้อะไรกับทั้งสองคนบ้าง
คือโครงการนี้ครับมันดีจริงๆครับคือมันช่วยส่งเสริมทั้งพวกด้านพลังงานด้านสิ่งแวดล้อม
อืม อืม ค่ะ
แล้วมันยังได้ช่วยเพื่อนบ้านได้ช่วยผู้ประสบภัย
อืม
ช่วยหลายๆท่านที่แบบเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ไปสามวันสองคืนครับแต่คือมันจะมีตอนเย็นอยู่ช่วงหนึ่งคือให้
อืม
present ให้คณะกรรมการดู
ค่ะ แอบถามนิดนึงว่าประทับใจอะไรกับโครงการนี้คะ
โอ้ได้ได้อะไรหลายๆอย่างมากครับสำหรับโครงการนี้ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งพี่ที่คอยดูแลได้ทั้งแบบความรู้ที่เราไม่เคยได้รู้แล้วก็ได้ทั้งแบบ
อืม
โอกาสดีๆที่ผมได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
ค่ะ แล้วน้องนุกล่ะคะ
ครับผมผมก็คงอารมณ์เดียวกับเพื่อนผมครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ ชอบ ได้เข้ามาเรียนที่นี่แบบภูมิใจครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคนคำธรรมวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อตุลครับ ผมกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ครับ ผมได้เข้าร่วมโครงการต้นกล้าพลังงานนะครับสำหรับความประทับใจนะครับ ตั้งแต่ผมได้เข้าร่วมโครงการต้นกล้าพลังงานนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมประทับใจคือผมเนี่ยเป็นคนชอบที่จะประดิษฐ์คิดค้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอได้มาเจอเพื่อนๆที่ส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดด้วยกันนะครับ คือแบบเพื่อนๆแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ มีความรู้ แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้แชร์ประสบการณ์กับพวกเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้รับทั้งประสบการณ์ความรู้ที่หาไม่ได้จากในห้องเรียนครับ และสิ่งที่สองที่ผมประทับใจก็คือค่ายกิจกรรมของต้นกล้าพลังงานครับ ต้นกล้าพลังงานเนี่ยได้จัดกิจกรรมทั้งสนุก แล้วก็มีความรู้ด้านพลังงานแฝงอยู่นะครับ และที่สำคัญคือการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยทำให้ผมได้รับมิตรภาพและความอบอุ่นด้วยครับครับ และที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือ การที่ต้นกล้าพลังงานเนี่ยได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับผม โดยที่ผมเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ครับ
ขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆคนเก่งทั้งสองคน หรือว่าอีกหลายๆคนที่ร่วมโครงการนี้เข้ามาศึกษาที่นี่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ มีความสนใจอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการประกวดในครั้งนี้เราก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่ปรากฏด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าติดตามดีๆนะคะ เพราะว่า สิบหก กันยายนนี้เขาจะปิดรับสมัครแล้วล่ะค่ะ รีบส่งใบสมัครแล้วก็ผลงานดีๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ รับประกันว่ามีแต่ประโยชน์แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆค่ะ วันนี้นะคะรายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานก็ได้นำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานกันไปเยอะแล้วนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจข้อมูลต่างๆ สามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะ ด้วยการพิมพ์ at Energy ลงไปแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากๆ เพราะว่าทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอเป็นสาระความรู้ที่น่าสนใจและก็เป็นประโยชน์กับคุณมากเลยนะคะ วันนี้ไฟฟ้าลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้คราวหน้า สวัสดีค่ะ เย้
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า โครงการต้นกล้าพลังงานครั้งที่ แปด จัดขึ้นภายใต้หัวข้ออะไร พิมพ์ แอท หนึ่ง นวัตกรรมพลังงานเพื่อโลกสีเขียว พิมพ์ แอท สอง นวัตกรรมพลังงานเพื่อการประหยัดพลังงาน และส่งข้อความมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก รับเสื้อ at Energy ตัวนี้ไปเลย
ขออนุญาตฝาก ไปถึงทางสถาบัน โรงเรียนต่างๆนะฮะ ผมก็เชื่อว่าโครงการต้นกล้าพลังงานเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งให้เด็กได้คิด ได้ใช้ปัญญาได้ใช้ จุด แข็งหรือ ประสบการณ์หรือหลายๆอย่างที่เป็น ภูมิปัญญาของเยาวชนเหล่านั้นเนี่ยนะ เข้ามาคิดมาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งที่จะทำให้ ประเทศชาติประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยเกิดการพัฒนาระบบความคิดของเยาวชนขึ้นมา เราเคยสอนให้ระบบท่องจำนะฮะ แต่เรื่อง สเต็มศึกษาซึ่งตรงกับโครงการต้นกล้าพลังงานเนี่ย จะฝึกให้เด็กคิด แล้วก็มีการพัฒนาความคิดตัวเอง มีการ apply pure science นะฮะ apply คณิตศาสตร์มาร่วมกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นนวัตกรรม สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวันในอนาคต เพราะฉะนั้นก็เชิญอยากจะเชิญชวน ทางสถาบันต่างๆ ครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็รวมทั้งเยาวชนเข้ามาร่วมโครงการต้นกล้าพลังงานนะฮะ แล้วก็จะเป็นจุดอันหนึ่งที่จะให้เกิดการพัฒนาเยาวชนของเราได้